โอเคครับ
จะรีวิวเอรันดอร์
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในเกมนะฮะตอนนี้แกรี่ไออาญามานี่
ก็ ช่วงนี้ถ้าผม เสียงเบาผิดปกติก็ไม่แปลกครับผมใส่แมสอยู่
ใช่ใส่แมสมันน้องผมติดโควิดรอบที่สองแล้วฮะ
ค่ะ ใช่ ร้องเราติดโควิดรอบที่สอง
อ่าฮะพี่เลี้ยงก็ติดด้วยคราวนี้ติดสองสยองขวัญนะฮะแล้วแม่ที่ไปเฝ้าแม่ก็จะติดตามนะ
เนี่ย
โคตรแย่ แย่แบบแย่มาก
ใช่สถานการณ์ตอน โควิดตรงนี้
สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มลงตัวละ ก็ น่าจะหาย ไม่ใช่น่าจะหาย
ไอซีเนียมันเวทบูผมอะ
ยังไง ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับ
คุณซีเนียมันเวทบูผม
ไอเนียว จะเล่นมันเอาไว้สกิลมา
งั้นมันแย่งป่าผมไม่ได้
ลาสองเลยผมต้องลาสองเลยไอคาเฟนี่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 มึงอะไรของมึงอะไรของมึงฮะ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  อุ้ย โคตรเทพเอาบอกเลยเอาขอบคุณที่ช่วยไปแล้วครับเป็นไงเหียโคตรเหีย บอกเลยว่าเอรันดอร์โคตรเหีย
ไงฮะเนี่ย
บอกเลยเนี่ยไงมันก็ไม่รอดแล้วครับผมมาดักนี่ทำไมนาคอจะแพ้เนี่ยวะเนี่ย
ใช่ต้นเกมผมสู้ไม่ได้
เขาจะแพ้เนี่ยคุณไม่มีบูเหรอ
ผมมีแต่ว่าต้นเกมผมสู้มันไม่ได้เลย
ปิ้ว ไม่อย่าทำผมเลยที่มันคูแล้ว
ต้นเกมผมสู้ไม่ได้
หรือ สู้ไม่ได้ ไม่ได้เลยทำไมมันมีแต่คนเลือดรอดเกือบตายมาหลายคนแล้ววะ
ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมต้นเกม นาคอสยังไม่ค่อยต้องเข้าไฟก็ได้นะครับผมรอสักแบบ
อย่าผม อย่า
ศัตรูเลือดครึ่งหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปเก็บก็ได้นะเพราะว่าต้นเกมนาคอสไม่มี
โอ้ โหเกือบได้ ไม่แพ้เนี่ยวะ
damage เลย
เกินอย่าเกินทำไงดีเล่นกูไม่ อายะไปกันคนเดียววะสบายวะ ถ้ามันมี damage แต่มัน damage ทำไมมัน damage วะเลือดน้อยกว่า damage เซตเอ็น เซตเอ็นระดับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ เซตเอ็น
เดี๋ยว หลังเกมผมให้ดูเซตนะครับผม
มันคืออาญามานี่
พอจบแล้วผมให้ดูเซตนะ
โดน บอล นั่นกูว่า อีกแล้วทำไมผมจะชอบโดนกดตลอดเลยวะผมว่าผมไม่อยู่เลนนี้แล้วไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่เลนนี้แล้ว
ไม่โยนะเข้าไปลาดแล้ว
ไม่โว้ยไม่อยากอยู่
เก็บ แตกครับฟุตบัต
ไม่อยากอยู่เลนนี้แล้วผมว่าผมไปเลนอื่นดีกว่าเดี๋ยวโดนกด ผมไปช่วยเพื่อนกลางก่อน ไปครับไปอุ้ยกูติดกำแพงอีก ไปครับมา
มานี่นะครับ
ครับ
เวลาที่เราต้องเข้าไฟครับผม
แตกครับหนึ่งครับแตกครับหนึ่งแตกครับสองครับ
มวยล้านผมอะ
ผมยังไม่ได้ขึ้น skill เลยเว้ย รวย ไอ้ปิ้ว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  คาเฟ นี่มาคาเฟนี่ศัตรูคู่อาฆาตของผม
ไปเลยจ้า
ไอ้เจ้าศัตรูที่คู่ควร
ผมได้ใบ
พ่อแม่มึง
ผมได้บู
ต้องสัมภาษณ์เกมนี้เรา
ผมได้บูกับใบละ ผมไปแล้ว ผมได้บูใบละ
ของเท่พ่อ ของเท่นะเลยพ่อ โอ้คิกซี่แม่งฟิกเกอร์ตามฟิกเกอร์ตามอ่ะ
มันก็เป็นทริคนะครับผม ตอน skill cooldown อย่าเพิ่งกดนะครับผมเอาไว้กดข้ามกำแพงดีกว่า
เราล็อกคิกซี่ให้เราล็อกคิกซี่กับคาเฟนี่ เดี๋ยวมึงเจอบอกเลย
คุณซีเนียร์อยู่ข้างหลังนะ
เออรู้แล้ว ผมรู้ถ้ามันโดดมานี่ผมไม่รอดนะบอกเลยเนี่ยผลักเข้าก่อนนะ บอกเลยกระโดดมาด้วยแต่ระยะผลักมันไม่ถึง เด่นเฮทำไมมันผมจะชอบอยู่เลนที่มันโดนกดตลอด แล้วก็จะชอบมีอาญามาคอย หัว
ใช่
กิ๊บกิ๊บ
ใช่แพทดีอาญา ดีมากๆ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นาคอสป่าเร็วขึ้นนะครับผม
คุณมาได้แล้ว
ผมมาผมก็
ตายแล้วดูดิดูมันเอาล็อกสชิวเลย
ไม่อยากมาผมมาเดี๋ยวผมตาย
โอ้โห มันเล่นแย่นะฮะอย่าไปเล่นตามมันนะฮะมันเล่นแย่มันไม่ยอมช่วยเพื่อน มันเอาป่าเข้าทั้งคืนเลยฮะ
เนี่ยผมช่วย เห็นไหม บอกแล้วไม่มา
ก็เป็นป่านี่ป่าช้า
ผมบอกว่าผมไม่มาดีกว่า
ไม่มีบูอ่ะ
มี
น่างั้นเดี๋ยวเราจะไม่ปรับการเล่นตัวเองแล้วนะฮะ
คุณ พาบูผมไปเสีย
ไปเล่นอื่นกัน
คุณพาบูผมไปเสียทำไมเนี่ย
ไปเล่นอื่น
ผมบอกตอนแรกแล้วว่าผมไม่ไปผมไปยังไงผมก็ตาย
ไปฮะไปเล่นอื่นกัน เราจะไม่อยู่เลนนั้นอีกต่อไปฮะ
ก็ยังบังคับผมอีก
ไปครับเราต้องมาตีป้อมนะฮะ carry ต้องตีป้อม carry ต้องตีป้อมต้อง
แล้วก็โดนลัดช็อต
last shot ไม่เป็นไรป้อมมันไม่มีคุณภาพอะไรเลย
ผมได้เงิน
แค่เงินแค่49 บาทใช่เหรอเงินมันแค่นิดเดียว
เยอะ
แอนดอผมจะได้เฉยๆตลอดดีนะเนี่ยผมก็ยังรวยสปิตี้อยู่ดี ต้องการคีปจะได้รวย
หลบไปขี้แบบเท่ๆฮะ
การคีปจะได้รวยต้องการคีปจะได้รวย
เดี๋ยวโดนได้ไง
เกมนี้มันต้องรวยไว้ก่อนนะคะเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลยต้องรวยกัน ต้องคีกระจุยกันยังไม่คีปยังไม่คีป
ผมไม่น่าเชื่อคุณเลย ผมเชื่อคุณผมก็ตาย
ไปเชื่อมูลาด เชื่อโอ้ยมูลาด ผมว่านะผมว่าถ้าไปน่าจะไม่รอด แต่ก็ดีว่าขอส่งดอกแล้วกันนะ เอ้ยไม่นะอาญาอาญาอาญา อาญามานี่ ไปอะครับนี่โคตรเยียน โอ้โหและเล่นกลาง โอ้โหมาไม่เกมนี้มันเล่นหมาหมู่นี่ว่ะ
มันรวมกลุ่มเราแล้ว ทำไมเราหมาหมู่ไม่ได้
เลนยา เกมนี้มันเอาแต่หมาหมู่อ่ะอุ้ยอะไร อะไรอย่านะอย่านะอะไรล็อกขาไม่โดน
โอ้
โอ้ย
โห
เกมนี้มันเน้นหมาหมู่อ่ะผมเดินแยกๆอ่ะ เกมนี้แม่งเล่นโคตรยากอ่ะบอกเลย มันโคตรยาก ยากมากโดนลุมกระทืบบอกเลยเกมนี้ผมโดนลุมกระทื แบบโคตรหนัก อุ้ย นี่แหละ ปักปักโอ้โหละได้คิวไปฮะคาเฟนี่ ปิ้ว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 เอาไปเอาไปเอาไปไอ้เนี่ยอุ้ยคาเฟนี่
ไปละจ้า
นาคอเลือดเต็มเลยดิอะไรวะ
หนีเข้าไฟไปก็ตาย ผมไม่โง่หรอก
ว่า นาคอแม่งเล่นแบบขี้นะฮะ นาคอมันขี้ ได้แล้วเราต้องการ2 item แล้วเราก็จะเสีย item แล้วพูดเมื่อกี้ไปแล้ว2รอบปี คาเฟนี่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 อุ้ยไป เฮ้ยอุ้ยฟิกเกอร์ฟิกเกอร์แล้วมึง
ตีตีตี โปะปะไว้ปะปะปะ
แล้วจุกกลับไปที่เงา เทพจุกครับเทพจุกเทพจุกแหมผมไม่จุกแล้วผมรู้ผมรู้กูรู้นะรู้กูไม่รู้เหรอกูรู้นะ เร็วไอเทมสุดท้ายรีบมาได้แล้วจะได้ solo kill เร็วไอเทมสุดท้ายเร็วผมรออยู่ ไอเทมสุดท้ายผมรออยู่นะ เงินต้องการ1,600เงิน โคตรเยอะไอเทมดาบติดสายฟ้า ไม่เป็นไร ยังไงเกมนี้ก็ถึงแล้วถ้าบ้านมันไม่จบ
ตีบัว
ถ้าเกมไม่จบก่อนนะ
ผมเล่นเงียบๆนะขอต้องใช้สมาธินะครับผม
เพื่อนเราทำอะไร มันเล่นหมาหมู่ ที่มันเล่นหมาหมู่ หมาหมู่จัดเลยทีมัน คาเฟนี่ยา
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ตอนที่ผมไม่พูดแล้วกันนะ
ปิ้ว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 หลบแบบหล่อเท่ฮะคาเฟนี่เอ้ยไม่ใช่คาเฟนี่นี่กิกซี่ แล้วอะไรมันอันติเมตอัดหน้าผมเข้าแล้ว
โอ้โหเขียวเลย
มันอันติเมตอัดหน้ามวยไปแล้วฮะแล้วช็อตนี้ผมต้องไล่ตามมันนะ
เอ้ย
อุ้ยล้าช็อตกูทำไมวะ ไม่เป็นไรต้องการดาบติดสายฟ้าก่อน เอาห้าวขนาดนี้ไอ้กิกซี่ตายดิไปแล้วค่ะได้มาหนึ่งคิวว้าวเอาหนึ่งคิวเงินเด้งเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดู แช่มัน
200 มั้ง
คาเฟนี่มันยิงผมวะ มันยิงซะน่ารำคาญเลยนะ
มันอยู่นี่มันมีตัวอยู่นี่มันมีตัวอยู่นี่
มีปลาไหลไหลบาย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 
ไปอยู่เนี่ย
กับเงาครับกับเงา ไปเอาเนี่ยกันดีกว่าเนี่ยเราเหมือนจะยืนห้าวๆก็กล้าเลยเรา
ถ้าคุณได้ป่าแล้วทำให้ทีมเราชนะก็เอาไปนะ
ถ้าเล่นได้ โอ้ผมไม่ป่า
แต่ทีมเราต้องชนะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าก็คุณมีป่านี่ เนี่ยผมเล่นทำไมผมเล่นป่าไม่เป็นด้วยเล่นป่ากาก ขนาดมูลาดผมยังเอามาเล่นมูลาดออกอะคุณคิดดูดิ ผมเล่นป่าโคตรกากอะ
โหกะเอ้ยผมงัดได้ งัดช่วยคุณ
หัวเลนแม่ง โอ้ยไปทางแบบ skill มันได้เลยใช่ไหม skill มันจะโดน 100% ไหม skill ถ้าโดน 100%ก็ช่างแม่งไปเลย
อัพเลน
ไปครับไอเนี่ยเราไล่ตีครับไล่ตีครับไอจะมาโดดเอาโดดผิดฝั่งแล้วน่ะโดดผิดฝั่งแล้วนั่นน่ะ
บะบะ บะ
นะฮะวิชาราชพิฆาตครับ อันนี้ก็จะเสียงแบบมีอะไรมารบกวนนะครับเพราะว่ามีคนเผาต้น เอาบูนี่มาบูกูไอ้ไอ้ดาบสายฟ้ามาแล้วเหรอ
เลนล่างเลนล่าง
รู้แล้วล่ะ เอา ขอป้อมนี้ก่อนขอป้อมนี้ก่อนได้ปะเอาไปนี่เอาไปนี่กูแรงนะบอกก่อนได้คาป้อมเลยดีเนี่ยหมั่นไส้หมั่นไส้มานานละ เอาแม่งตรงนี้เลยเอาแม่งตรงนี้เลยเอาแม่งตรงนี้เลย โอเคป้อมนี้แต่เราต้องกลับไปช่วยเพื่อนกันไปแล้วครับมวยยังไม่ตายไม่นะมวยตายแล้ว เอานาคอสเราไปแล้วไม่เป็นไรฮะ เต็ปเอรันดอร์ผมโคตรโหดนะ
ไม่ไหว
ไอเนี้ยวไอเนี้ยวไอเนี้ยว
ไม่ไหวไม่ไหว
ได้ผมโดนไอเนี้ยวผมโดนไอเนี้ยวซัดอยู่
โอ้
ไอเนี้ยวอย่าทำไอเนี้ยวอย่า
แรงกัน
ไอเนี้ยวไอเนี้ยวไอเนี้ยวไอสีเนี้ยวหนาจังวะ โอ้โหยังกระโดดอีกน่ารำคาญอ่ะไอตัวนี้
งัดได้ละ
ตัวนี้แม่งน่ารำคาญเกินว่ะ ต้องรอ
งัดได้แล้วครับผม
แต่คลิปนี้เสร็จผมตีป้อมแม่งไงตีป้อมแม่งไงโดดหลบโดดหลบไม่ใช่โดดหลบว้าหลบนี่หว่า
โหตีป้อม แบะ โคตรเท ลาช็อต
เอาทำไมเฮ้ยผมเกมนี้ผมไม่เห็นอาญามันกดอันติเลยนะเว้ย
นิวออมสตอง เหรอ
อุ้ยอุ้ยอย่า อย่าเข้าอ่ะอย่าเข้าอย่าเข้า ชึบปุ๊บพับชึบปุ๊บพับพึบพับสับเงาสับเงาสับเงาแล้วมันมาเพียบเลย
ผมจะเปิดเพลงให้บางช่วงนะครับผมคลิปนี้
มาโคตรเยอะ มาโคตรเยอะไม่กูตาย
ผม
โอ้ย
เข้าไปลุกติ๊กซี่ดีกว่า แบะแตกต้องแลกด้วยชีวิตไหมขออย่า ขออย่าอย่า ไม่รอด
ไฮยาไฮยา
ได้ไงวะ ได้ไงวะ
ฟิวสั่น
ฟิลซันโยนตอนนี้ผมไม่ตายนะ โยนฟิลซันตอนนี้ผมไม่ตายนะจริงเนี่ย โคตรระแวงแล้วช็อตเข้าไปข้าวเนี่ยโคตรระแวง แล้วก็หนีรอดมาได้ได้ไงก็ไม่รู้
โอเค โอเคเมื่อกี้พลาดไปหน่อยอุ้ยไม่นะคลิปเข้าป้อม อย่านะคลิปอย่าเข้าป้อมจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
เคลียร์กองนั้น
ป้อมนี้ขอให้แตกโอ้ปักปักอย่าทำไมเอลดอตีคลิปหาจังวะเนี่ยหรือว่าต้องตีคลิปป่าวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่ชี้ไม่เห็นแต่ขอป่าตรงนี้แล้วกันไอ้นาคอสปึ๊บได้มาแล้ว เราจะกลับมาไปเพื่อ นัสเซีย อินฟินิตเมื่อกี้มันขึ้นมาชาโดว์ เอาละบาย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 อุ้ยบายบายเลยไอ้บายบายไอ้บาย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 ไอ้บายบายอุ้ยมันเอาเทคนิคเล่นมาจากไหน
ปัก
ไม่นะกูแตกอีกแล้วไปแตก สีเนี่ยสีเนี่ยสีเนี่ยโดนลุมกระทืบแม่งเลือดไม่ลดเลยดูดิสีเนี่ยเลือดไม่ลดเลย
ลุมกระทืบสีเดียวสีเดียวเลือดไม่ลด อย่างฮาฮะ
สีเนี่ยเลือด11,000สรุปคือ สีเนี่ยมันเลือด11,000แต่ตีแค่หนึ่งโอ้ได้แอสซิสต์มาด้วย ไม่ไอ้กิกซี่อย่าไอ้กิกซี่ไปแล้วนะก็เราก็ไปปัดมาครับอนาคตแล้วกันย้อน
กิกซี่
กลับไปครับ
ไม่จ้าค่ะคุณพี่
ต่อครับ แล้วมาครับมาครับช็อตไอเนี่ยมานาหมด ไอเนี่ยมานาหมดแต่จะทำไงไม่ตายครับกด triple kill อ่ะเนี่ย
ใช่ ทีนี้มันอึดจริง
ไปเอาเลนดีกว่ามันไล่อะไร
ขอรอดหน่อยไม่ได้หรอพี่
ไม่รู้ดิครับ ชึบโอ้คนนี้มันต้อง
No
เอาเลนเอาเลนมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรมึงเอาเลนชึบ
ตีคลิปต่อ
เอาไอเนี่ยไอเนี่ยเอาได้นะคะไอเนี่ย
ป่าต่อ ตีป่าต่อแล้วก็ไปแหละ
เอาเอานะเอานะเอานะอ่ะเอายากกด ulti ครั้งแรกมาเนี่ย ไอเนี่ยไปแล้วครับมาเอาป่าแล้วกัน
โบ๊ะบ้าจะ
หรือว่ามาเอาป่าปึ๊บขอเลือดฮิฮิ
ไปแล้วจ้า
นี่ นี่เฮนี่เฮนี่เฮไปแล้วครับ อู้ ตีเนี่ยมันกำลังเลือดน้อยว่ะได้เวลาอุ้ยไป
เฮ้ยงัดโดนไว้แตกดินึกว่าไม่โดน
ไว้แตก
ไปแล้วครับ
ตีป่าตีตีตีให้ตาย้ป่า
โอ รอดได้ไงวันนี้
กลางเกมตีป่าได้นะคะเอเลนดอร์ ปิ้ว ปิ้ว คอฟนี่คอฟนี่ยิงจรวด มันจรวดกี่ดอกวะน่ะ มันคือกระสุนนะโอ้โหแล้ว flicker เลยไอ้เนี่ย
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ผมชนะเป็นสมาธินะผมต้องเงียบๆผมจะมีสมาธิแล้วผมจะชนะ
โอ้ โหเอาตัวนี้ โอ้เกือบแตกเกือบแตก ไอ้เนี่ยมันยังตามผมมาอยู่อ่ะตามมาดิ
ตีคีป่า
มันน่าจะต้องกลับไปที่เงาแน่ผมเห็นผมหายไปผมไม่
ตี แล้วก็ตีคีบเรื่อยๆตีเรื่อยๆ
กลับไปที่เงาแน่ ผมก็ไล่ล่ามันไปเลยอ้าวเห็นเบดจิกซี่
ผมสามารถ
อิมเมจจิกซี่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 ไม่รอดครับ จี้ป่าจี้ป่าจี้จี้จี้หละได้ ไอเทมสุดท้ายก็เกิดเอ้ยแป๊บนึงนะผมควรออกเกิดไหม ออกแข่งมากันไว้อันติกอะ
คอมโบมันชุดเดียวตายนะ
พอดี skill
อเลนเนี่ย ผมคอมโบอเลนมันชุดเดียวตายอะ
พอดี skill เอดอ มันเป็นเวทได้ไง โอ้ยอะไร
แล้วก็ skill ออกมาแบบนี้ฮะ วิธีการนี่ฮะวิธีการ
ไฟมันปิ้วปิ้วปิ้ว
รับมือกับอเลนอย่างประมาณนี้ฮะ
ปิ้ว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 
บายติไปแล้วนะแตก
ปิ้ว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 
แตก
ปิ้ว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 
ก็แตกต่อ
ปิ้วโอ้โหโดนมวยลัด
โดนมวยหมัดไฟล้าเหรอ
ใช่ คอฟนี่
มาโฟกัสที่เอเลนดอร์ฮะ เขายังทำไม่ได้อะ
คอฟนี่ คอฟนี่
แล้วโหมูลาดยัง
เอ้ามูลาดว่ามันตามตีโคตรไกลเลยทำไมผมไม่ได้คิวเนี่ย
ไหน มูลาดปะทะกิฟซี่
มูลาดก็ไปเอากิฟซี่ไปเร็วครับแล้วให้ผมมาทำไมครับ
แล้วเอเลนดอร์เข้าไปอะ
ปิ้ว ปิ้ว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 
คุณระวังข้าวเหนียวนะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โหข้าวเหนียวจะโดนเอเลนดอร์ตบ โหข้าวเหนียว
แม่ไม่โดน
ลืมเลย คุณสายละลายแทง
ปิ้ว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 ตีป้อมตีป้อมยาจะ
หรือว่าสายละลายข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันเหนียว
เลือดได้นะเว้ย
เปรียบเสมือนแทงที่ตัวสีขาว
สิ่งที่ผมกลัวคือไอ้ตัว damage แรงๆแล้วผมจะดูดเลือดไม่ทัน ปิ้ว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  ไปปะน่ะ ไปไว้แตกแล้วไว้แตกไว้แต อ้าวทำไมไม่ได้คิวเลยไอ้แยะโอ้โหไม่ไรอเลนมันออกดูดเลือดมาไหม ไม่ด้วยเฮ้ยแต่มันมีเอฟเฟกต์ดูดเลือด 10% นี่ว่ะเขาตีโคตรแรงเลย
ใครเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดผมฆ่าได้ 100%
ช็อตนี้ไอ้เนี่ยมึงจะหนีนะอย่าหนีนะโอ้โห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  มูลาแล้วก็ไปตายโง่
ทำไงต่อดีฮะ
มูลาแล้วตายโง่ปิ้ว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 ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด เปรี้ยวป้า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 
อุ้ยมันสวนมันสวนมันสวน
มาเร็วมาเร็ว
มันเปิดตำราสวนไอ้คาเฟนี่มันไล่ยิงผม what ทำไมคาเฟนี่มันเดินเร็วจังวะ
คาเฟนี่มัน skill มันเพิ่มความเร็วไม่ใช่เหรอ
บอกมันเร็วมาก
คาเฟนี่ skill เพิ่มความเร็วนะเว้ย
แต่มันเร็วนานด้วยนะ
ขอบูหน่อยนะ
ไม่ได้
หมายถึงบูสตู
คุณมันเร็วมากอะ
ด้วย
คุณคือแบบมันเร็วมากตรงที่มันไม่ต้องกด sprint อะ
ซี่ซิกซี่โคตรหมั่นไส้เธอกูหมั่นไส้มึงมาก โคตรหมั่นไส้บอกเลยว่าโคตรหมั่นไส้เอาคาเฟ่
โอ้ย มันเร็วมากตรงที่มันไม่ต้องกด skill คาเฟ่อะ
มาดิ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 แฮ่เอาไอ้เอา
เย้
ไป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 ไอ้บายบาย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 
อย่า
บาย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 เมื่อไหร่มันจะบายบายกูไม่ได้โอ้โหแล้วมึงได้แข็งมาทำไมไอ้เทพมันออกช้าจังวะ
อ้าว
แข็งกูไม่ได้คิวอีกตายครับตายครับ
เซตสุดท้ายแล้ว สู้ครับ ฆ่า monster เพื่อพลังที monster คืออะไรป่า ตีตัวนี้ฮะก็มาตีตัวเล็กต่อ ใน step ป่าแบบ basic basic ไม่ได้มีอะไร ส่งนกไปเช็คป่าศัตรูนะฮะ ก็วีดป่าต่อ ถามว่าผมส่งนกไปเช็คอะไรเพื่อศัตรูแอบอยู่ในหญ้า นกจะได้เช็คนะครับผม
โอ้
ตี
โห
ป่าต่อฮะ
กิกซี่มึงเหลวตรงนั้นอีกแล้วเจ้าที่เดิมเหรอตายเจ็บว่ะกิกซี่ตายเจ็บ บายตายแปดจีน่าตายหนึ่งอุ้ยจีน่ามันตายแค่หนึ่งเองเหรอวะ สวัสดีครับนาคอสทำอะไรอยู่
คอเสร็จ
โอ้โห ดูเห็นในแบบเลยนั่นน่ะ
โอ้
โอ้โห ขึ้นบนไป
ผมเพิ่งไปเวทป่าศัตรูเสร็จอะ
ผมเคลียร์คลิปก่อนปิ้วปิ้ว
ป่าไปเรื่อยจนได้เกาะเกิดอะ ตอนนี้ต้องป่าก่อนฮะ
เฮ้ย
ผมต้องการเกาะเกิด
มีสองตัวนี้ผมกลัวมันล็อก
บัวได้ฮะ
อ่ะถ้ามันล็อกแล้วผมแข่งแล้วกันปิ้ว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  มันล็อกอันตินะ ปิ้วปิ้ว ผมว่าละ ผมว่าแล้วไงผมรู้ผมรู้ผมรู้ผมเกรียนผมเกรียนผมเกรียนเทพผมเกรียนเทพรู้จักเปล่าพี่เกรียนเทพน้อง
ยกโห
เกรียนเทพเทพจริง
ไป โอ้โหตาย
ตายครับตายครับ <laughs>
แต่มีเกาะเกิดแล้วอู้
เฮ้ยไม่นะไอ้เนี่ย
เฮ้ยคาเฟนี่เร็วอีกแล้ว
ออกชนี่
คุณทำไมคาเฟนี่มันเร็วจังสองรอบติดไม่ใช่สเปนแน่นอน
มันไม่ใช่สปรินคาเฟนี่มันเอาสปรินมา
แต่มันไม่มีทางสปรินสองรอบติดเร็วขนาดนี้ได้
มันมี skill สองไม่ใช่เหรอ
แต่มันเร็วตลอดเวลา
โอ้โหคุณมันอ้างอย่างเงี้ยฮะมันชอบอ้างนะอย่ามาเล่นกันนะ มันชอบเล่นแล้วมันหัวร้อนนะ
เปล่าอันนี้เรื่องจริง
อยากโดนคาเฟนี่ไล่ว่ะคาเฟนี่ตายแล้ว อยากโดนมั่งอยากไอเหี้ยวได้ข่าวว่าตายแค่หนึ่งได้ข่าวว่าตายแค่หนึ่งตายแค่หนึ่งเหรอตายแค่หนึ่งเหรอโอ้โห
ใช่แต่แค่หนึ่ง
ขนาดไฟแล้วไล่เท้งมันยังไม่ไหว
แค่วิ่งค่ะ
เนี่ยมันเลือดโคตรเยอะมันออกของโยนเกมเปล่าด้วยนะของโยนเกมผมเลือด20,000นั่นน่ะโอ้โหถ้ามันออกของโยนเกมนี่ใครจะไปเอาลง
อ่ะ โอ้เลือด14,000
มันยังจบไม่ได้ไอเมจิกซี่โอ้โหมากัน
แล้วดูเซตมันอู้หู
ผมมากันเพียบทีมผมมากันเพียบมีทีมผมมากันเพียบ บาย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 มันกด ulti มันกด ulti ไปแล้วครับ ไปครับกลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่แล้วกดแข็งครับกดแข็งกดแข็งพิฆาตครับกดแข็งพิฆาตครับแข็งพิฆาตครับ โอ้ยไม่กูเกือบตาย ขอดูดเลือดขอดูดเลือดบูขอดูดเลือดปลาอันนึงดูดเลือดดูดเลือดปลาเอ้ยเมื่อไหร่มันแย่งเลือดผมออกเซตดูดเลือด
อุ้ย เดี๋ยววัดบ้าก่อ
ทำไม
เมื่อกี้ผมแหลกมากแล้วอยู่ผมก็
ชอบบัส ปิ้วปิ้วดีดีเลือดเลือดเลือด
เมื่อกี้ผมแหลกอยู่ตรงป้อม แล้วผมอยู่ๆผมแหลกอยู่ตรงในป้อมปุ๊บอยู่ๆผมก็ตาย
มันชอบอ้างนะครับ
อันนี้ไม่ได้อ้างผมแหลก
ไปฮะปิ้ว
คุณเมื่อกี้ผมค้าง
คาเฟนี่ว่ะขอลองหน่อย
ก็ไปลองเลย
นี่
ลองเอากิ๊กซี่ด้วยนะ นะลอง
โอ้สองตัวสองตัวสุดรางสองตัวโอ้โห
ไปลองเลย ไปลองดิไปลองดิ
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
ก็ไปลองดิ
เอาก็อยากลอง
อยากลองก็เข้าไปลองดิ
ฮ่าจะไม่โดนหรอกบอกเลยปิ้ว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 
เข้าไปลอง โอเคได้ลองสะใจเลยใช่ไหม
ปิ้ว
ครับ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์หลบ
ได้ลองสะใจเลยใช่ไหม
ชิไอเนี่ยไอเนี่ย
เดี๋ยวทำไมอาย่ามันเพิ่มโลเยอะจัง
อาญามันเพิ่มโลโคตรเยอะให้กับ carry กับแอดแล้วก็ fighter
ว้า
แค่นี้นะ ไม่ก็ mage อะ fighter ไม่ก็ mage อะไรไอสองตัวเนี้ยอันแน่
วิหาย
มันเก่งนะงัดปืนกลมาหาและงัดปืนจากนีโออังเปาลัดขอใช้อังเปามัดใช่ไหม
เดี๋ยวทำไมอาย่ารวยกับผม
อ้าวก็คุณด่าไม่ใช่หรอ
ผมคิวต้อง10บ้าก่อน
ก็มันอยู่กับผมนี่ มันได้ซิมันก็รวยเองอ่ะรู้รู้ โอ้บายไอ้บายบาย ไอ้บายบายไอ้บายบายอ้าวกด ulti มากูกดแข็งกูกด ulti กูกดแข็งกูกด ulti กูกดแข็งกูกด ulti กูกดแข็ง
แต่
ฮะไม่ได้ละไม่ได้ละหรอก
ผมไม่ได้อยากลา
ผมเอากบนะผมเอากบว่าผมขอดูเลือด เลือดจ้าพี่มาแล้วจ้า
กบ ค รอนุญาตให้คุณเอา
เฮ้ยเอาดาบปะ
ไม่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่อยากเอา
เอาได้เอาก็คุณบอกเอาให้ชนะนี่งั้นผมเอาแล้วกัน
เปลืองเลือดเปล่า
ผมดูดเลือดได้เดี๋ยวผมแทงให้อ่ะผมยืนใกล้ๆดีมามีอาญาเอาโล่ให้คุณตีข้างนอกได้ไหม
ๆห้ามโดน damage นะ
เออผมแทงให้
โอเคดูแล้ว
คุณมีเกาะเกิด
มันแรงมาก
นี่ผมอุตส่าห์แทงให้นะ
แรงมันแรงมาก
ไม่เป็นไรฮะผมตีเองได้ฮะ
ดูดเลือดหน่อย
ลำโชว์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 ฮะลำโชว์ฮะลำโชว์ ไปฮะออกเซตดูดเลือดฮะ ไปฮะกลับกองไปตีกลับกองไปตีแล้วให้คุณเลย เป็นเกียรติที่มา ผมไม่จำเป็นต้องไปเอาเลือดนะเนี่ยผมมี item ดูดเลือด item ดูดเลือดเท่ากับ item นำโชคของเอเลนกัน
เดี๋ยวนาคอสกลัวเลือดไม่ใช่เหรอแล้ว ผมตายผมก็เสียเลือด
ปิ้วปิ้ว
แล้วตอนนี้นาคอสก็เสียเลือดทำไมไม่กลัว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปากตาปิดแข็งเลย
ไอเหนียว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 หนามากใช่ไหมสีเหนียวสีเหนียวโคตรหนาสีเหนียวโคตรหนาตีเลือดไม่ลดเลย สีเหนียวหนาจริงเหนียวมากเหนียวมากมาก ปิ้ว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 มาแล้วครับมาแล้วครับ ป้อมเข้าคลิปเข้าป้อมแล้วครับช็อตนี้คลิปเข้าป้อมแล้วครับนี่เนี่ยหนีครับเนี่ยหนีปุ๊บป้อมแตกไปดิครับผม ไปครับจบครับจบเลยครับจบครับไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับจบครับอ้าว bye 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 เอา bye bye มีคนมามีคนมามีคนมากดแข็ง กดแข็งอ้าวผมกดแข็งเอา bye bye เอา bye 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 แตกครับ bye bye แตก
โอ้ไปแล้ว
ชึบแล้วก็ต้องทำไงดี
ขอคือเลส
ไอเนี่ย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 
ขอเลสหน่อยฮะ
โดดมาหรอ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 
บาง มาก
ผมได้ครับผมได้ครับไอเหนียวไอเหนียว
เข้าไปลำคีบฮะ
เอาเข้าไปนี่เอาเข้าไปนี่อะไรอะไรอะไรอุ้ย แตกกันน่ะ บอกเลยว่าเกือบแตก
เคียวหรอคาเฟ่
วางหน้าบ้าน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 โอ้โหไม่ได้วางหน้าบ้านนะครับโคตรโหด
ผมไม่ต้องวาร์ป
ได้วางหน้าบ้านครับเอเลนดอร์เอเลนดอร์ วางหน้าบ้าน
อ้าวแล้วอาญา
เอออาญามันอยู่ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
เจอกันฮะเดี๋ยวผมให้ดูเซตหลังเดี๋ยวผมให้ดูเซตนะครับผม
เฮ้ยผม นี่ฮะ item ผม
เจอกันฮะ
ผม บาย